อาหารเสริมที่มาแรงมากๆในยุคนี้ ซึ่งถ้าคุณเนี่ยเป็นคนที่รักสุขภาพคุณไม่รู้จักไม่ได้นั่นก็คือโปรไบโอติกค่ะ และเนื่องจากมันเป็นกระแสที่เยอะมากๆเลยนะคะ มีหลากหลายแบรนด์เนี่ยผลิตกันออกมาในตลาดกันแบบเกลื่อนล้นจะเลือกโปรไบโอติกอย่างไรให้เกิดความคุ้มค่าที่โดยทางอย.ได้ approve โปรไบโอติกให้ผลิตในรูปแบบของเสริม แล้วก็รับประทานกันอย่างปลอดภัยเนี่ยทั้งหมด ยี่สิบสาม สายพันธุ์ การที่เราจะเลือกรับประทานอย่างคุ้มค่าเนี่ยเราจะต้องเลือกที่ได้หลากหลายสายพันธุ์ การรับประทานเป็นซินไบโอติกมีทั้งโปรไบโอติกและพรีไบโอติกร่วมกันเนี่ยจะฤทธิ์กันนะคะทำให้ลำไส้ของคุณเนี่ย happy สุขภาพจิต happy แล้วก็ในเรื่องของภูมิคุ้มกัน happy ขึ้นด้วยค่ะ มีหลากหลายรายงานค่ะว่าโปรไบโอติกเนี่ยไม่ได้ช่วยแค่การขับเท่านั้นโปรไบโอติกที่มีกลุ่มเชื้อแลคโตบาซิลัสเนี่ยมันจะไปสร้าง short chain fatty acid ค่ะ และมีสาร neurotransmitter อยู่ตัวหนึ่งนะคะ ก็คือตัว GABA ตัวนี้ก็เป็นสารสื่อประสาทที่แลคโตบาซิลัสเนี่ยได้สร้างขึ้นมาด้วยนั่นเองค่ะ ใครอยากจะรับประทานโปรไบโอติกช่วยส่งเรื่องดังกล่าว หาสายพันธุ์ที่มีแลคโตบาซิลัสนะคะ